สวัสดีค่ะ ดิฉันมีความภาคภูมิใจในการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน โดยการนำเทคโนโลยีพลังงานทดแทนมาใช้เพื่อลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน อยากจะรู้ว่าเราใช้อะไรอยู่บ้าง ไปดูกันค่ะ 1 ค่ะ ระบบก๊าซชีวภาพแบบถุง PVC ขนาด 8 ลูกบาศก์เมตร สามารถใช้ผลิตก๊าซชีวภาพนะคะนำมาใช้ทดแทนก๊าซหุงต้มในครัวเรือนได้นะคะ ช่วยลดค่าใช้จ่ายทางด้านพลังงานเชื้อเพลิงนะคะ ในการประกอบอาหารของเราลงได้ 50% เป็นจำนวนเงิน 800 บาทต่อเดือนได้เลยค่ะ 2. ระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ขนาด 900 วัตต์ สามารถใช้สูบน้ำเพื่อการเกษตร และใช้ในศูนย์เรียนรู้นะคะ ใช้ทดแทนปั๊มสูบน้ำเดิมที่ใช้น้ำมันเบนซินค่ะ แล้วก็นำมาใช้ในการแปรรูปสินค้าเกษตรของเราด้วยค่ะทำให้ดิฉันมีรายได้ที่มั่นคง และก็ครอบครัวมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ สุดท้ายนี้เรามาทำความดีเพื่อแม่ ใช้พลังงานอย่างพอเพียงกันนะคะ ขอบคุณค่ะ